สวัสดีค่ะ พบกับ OCR พาส่องสเปคกับรถตักล้อยางรุ่น XC เก้าสามแปด TH Special ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่เลือกรถตักคันนี้กับรุ่น XC เก้าสามแปด TH Special ค่ะ และรถตักคันนี้นะคะ เป็นรถตักล้อยางซีรีส์ XC เก้า ใหม่ล่าสุด ออกแบบใหม่ทั้งภายนอกและภายใน เหมาะกับลานเกษตรขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งโรงงานอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นโรงสีโรงปาล์มโรงแป้ง หรือแม้กระทั่งโรงยาง คันนี้ก็เอาอยู่จริงๆค่ะ ไม่ว่าจะงานที่ไหนก็ไม่หวั่น แต่พี่อย่าลืมกันแล้วมาเลือกคันนี้นะคะ
Okay.
ส่วนบุ้งกี๋นะคะ มีขนาด สาม คิว แขนและโครงสร้างก็ถูกออกแบบใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ความสูงจากพื้นถึงสลักบุ้งกี๋ยังสูงถึง สี่เมตรหกสิบห้า เซนติเมตร และยังมาพร้อมกับน้ำหนักตัวรถที่หนักถึง สิบสองจุดสองห้า ตัน น้ำหนักตัวรถหนูว่ากำลังดี แต่มันคงจะดีกว่านี้ถ้ามีพี่มาเป็นคนขับนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าขีดยี่สิบห้า และความยาวของฐานล้อที่ทำให้รถเกิดความสมดุลนั้นอยู่ที่ สองเมตรเก้าสิบ เซนติเมตรด้วยกัน ห้องของผู้ขับขี่ก็ถูกออกแบบใหม่ ทำให้มีพื้นที่ที่กว้างขึ้น ทัศนวิสัยดียิ่งขึ้น และยังมาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชันในการทำงานที่ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นอกจากนั้นเขายังมาพร้อมกับ control เอฟ เอ็น อาร์ ที่สามารถเข้าเกียร์ได้ง่ายแค่เพียงปลายนิ้ว ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ semi-automatic ที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า สามารถเข้าเกียร์เดินหน้าได้ สี่ เกียร์ และถอยหลัง สาม เกียร์ด้วยกัน ฝากระโปรงหลังของเขาสามารถเปิดออกได้ทั้งหมด ทำให้การดูแลตรวจเช็คนั้นเป็นไปได้ง่าย เพราะเรามีจุดตรวจเช็คและรูอัดจระบีที่เรียงกันอยู่ด้านนอก นอกจากนี้เขายังมาพร้อมกับแผงระบายความร้อน และกรองเปียก ส่วนเครื่องยนต์นั้นเขาก็ให้มาถึง หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า turbocharged และยังมีพื้นที่โครงสร้างด้านหน้าและด้านหลังที่กว้างขึ้นอีกด้วย ดีสุดๆไปเลย
Yes.
บริการเยี่ยมอะไหล่ครบต้องที่ OCR เพราะเราใส่ใจมุ่งมั่นรับผิดชอบ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะมารีวิวรุ่นไหนกันต่อ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย